พี่ไม่เคยกลัวผีจำไว้ ยายยังมาโอ้ยยายยังมาอีกเหรอนี่ไอ้เหี้ยโอ้ยยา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 ยไอ้เหี้ยผีเกรียนกูไอ้เหี้ยผีเกรียนไอ้เหี้ยคนอื่นตายไม่โง่ขนาดนี้นะพี่เราจะได้ไม่เหมือนคนอื่นไงแบบสร้างความแตกต่างไง stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่คืนหลอนซ่อนทางในไดเกมผีไทย เอาวะเกมนี้พี่กลัวนี่ติ๋มจัดเลยนะทำไมวะกูยังไม่เคยเห็นเลยรอเกมนี้บอกเลยว่าเพลงติดหูคืนหลอนซ่อนทางมาดูกันว่าการขับรถของใจร้าวในวันนี้จะพาผมไปเจอพี่แจ็คไหมครับไปกันดีกว่าทุกคน เฮียเสียงเกมไม่เอาเรื่องเลยวะ เฮียบรรยากาศ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะมีการเดินทางที่ยาวขนาดนี้ในชีวิตของฉันมันเกิดจะถึงเที่ยงคืนฉันติดอยู่ในเส้นทางที่ไปแบบไม่รู้จบขับเป็นชั่วโมงติดในลูปที่เห็นทางอยู่รู้สึกเหมือนว่ามีคำสาปกำลังมองอยู่เพราะฉะนั้นฉันต้องผ่านไปให้ได้และไปให้ถึงก่อน 7 โมงเช้าเพื่อไปเป็นผู้ใช้คุณไสยโอเค เย้ หุยเชี่ย อันนี้น่าจะเป็น ซีบรากูกำลังมองว่าเป็นแบบซีวิกหรือเปล่าไม่ใช่ซีวิกนะครับทุกคนเป็นซีบรานะครับ เชี่ยย้ำนะครับทุกคนว่านี่เป็นเกมผีโดยฝีมือคนไทยนะผมฮะเอาวะมาดูดิว่าเขาจะมีอารมณ์ความเป็นไทยขนาดไหนเอ้ยเมื่อกี้อะไรอำเภออุ้มผางโอเค โปรดระวังช้างป่าโอเคครับผมเปิดวิทยุได้พี่จริงเหรอ
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ
เฮ้ยเฮียมากูฟังเพลงแล้วขนกูลุกวะทุกคนขนผมลุกเฉยแล้ว
เจอ อะไรแปลกตัว หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางที่เลี้ยวเข้าหาศาลเจ้าหัวมาลาย
เพลงมันทำให้ผมเต้นได้โอ้ my god อะไรวะเนี่ย มาหนึ่งนะปิดทองฝังลูกนิมิตวัดซับแหมนอ๋อนี่คือเรากำลังจะไปวัดอะไรพวกนี้ใช่ป่ะแล้วคือจุดประสงค์นี่คือผมจะเจออะไรแปลกๆวะโดนจำทางด้วยเฮ้ยง่วงจอดพักเราลงได้เหรอก็ไม่ได้ปะก็ลงไม่ได้เนี่ยทางเลี้ยวซ้าย turn left if you see abnormal กูยังไม่เห็นอะไรแปลกเลยแต่กูเลี้ยวมาแล้วเนี่ยถ้าเห็นอะไรแปลกให้เราเลี้ยวซ้ายอ๋อแสดงว่าเราต้องจำ pattern ใช่ไหม ศาลเจ้าม้าลาย what the ขอบคุณครับ ผ่านปะ ผ่านปะตรงเลยพี่ผิดทางแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าทางมาถูกหรือเปล่าไอ้บ้ากูเพิ่งเล่นเมื่อกี้อ๋อแสดงว่า pattern เมื่อกี้คือ pattern ที่ถูกแล้วก็คือมีศาลาขวาก่อนแล้วก็มีศาลาซ้ายถูกไหมถูกไหม โอเคผม get ละขออนุญาตขับรถเร็วเลยนะ
ยามค่ำคืนมืดมื อากาศหนาวเหน็บ
เพลงมันดูแบบเซ็กซี่ยั่วใจอ่ะแบบผมเห็นแล้วผมอยากจะแบบเอาผ้าเช็ดตัวมาโยนอ่ะ
อะไรแปลกตัว ร้อนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทางที่เลี้ยวเข้าหาสันเจ้าหัวมา
เซ็กซี่เกินไอ้เหี้ยความเกเรในตัวกูตื่นเลยเหี้ยเพลงแม่งพี่ไม่กลัวเหรอพี่ไม่เคยกลัวผีจำไว้โอเคขออนุญาตตรงนะครับเพราะผมไม่เจออะไรผิดปกติเจอกันโดม Let's go ถูกป่ะอันนี้ถูกป่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าถูกหรือไม่ถูกวะดูเวลาอ๋อเวลาตี 1อ๋อเราต้องขับไปถึง7 โมงเช้าแล้วก็ขับ7 รอบใช่ไหมอธิษฐานทุกครั้งนะครับทุกคนอะไรก็ได้แต่ไม่ขอหันไปแล้วเจอใครนั่งอยู่ข้างๆหรือข้างหลังนะครับกูขอแค่นี้นะครับ เฮ้ย โอ้โหไม่มีมารยาทเลยนะครับขับรถสตรีอย่างนี้ คิดว่ารถแพงแล้วขับไงก็ได้หรอนี่ทำมันบีบไฟสูงนี่ผมขับตามมานะอ๋อคือปกติมันต้องไม่มีรถใช่ไหมอ๋อ โอเคเลี้ยวซ้ายไปแล้วครับผม เฮ้ย ขนผมลุก spider sense ของผมสัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่ผมกำลังสั่นกลัว วัดซับแมนทุกเรียน ระวังช้างป่าโอเคถูกละหรือว่าจริงกูคิดเองวะ จริงๆเกมอาจจะไม่มีอะไรแต่หลอกให้เราคิดเองใช่เกมมันจะเป็นอย่างนั้นเล่นในความง่าย ใช่ไหม เห็นปะ ปลอดภัยหายห่วง พี่ครับง่วงใช่ไหมพี่ง่วงใช่ไหมแต่คือพี่รู้ไหมว่าถ้าพี่นอนพี่ต้องนอนลงพี่ไม่ควรนอนข้างบนผมลองปิดไฟได้ไหมเผื่อพี่แสบตาแสบไหม ไม่อันนี้มันไม่ได้แปลกไว้ทุกคนเพราะว่าในโคนันก็มีนะคนนี้คือบุรุษชุดดำนะครับผมไปไหมพี่ไปผมไหมครับเราสามารถขับขึ้นไปได้ปะผมว่าเราขับขึ้นไปหาพี่เขาได้เว้ยจริงๆ ไปพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วครับ กูตายเชี่ยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยผีเกรียนกูไอ้เหี้ยผีเกรียนไอ้เหี้ยรับไม่ได้หรอบอกแล้วระวังตกเหวเมื่อกี้มันเป็นเหวที่ไหนไอ้มันเป็นศาลามันเป็นศาลา
ปล่อยให้ไหล ไป
ข่าวออกขับรถรับผีตกเขาตายเนี่ยผมบอกเลยนะคนดีมีแต่ซวยเป็นคนเลวซะโดนผีหลอกของจริงไอ้เหี้ยจริงๆมันน่าจะเปลี่ยนเพลงได้หลายเพลงเนาะผมว่าเราเปลี่ยนเพลงบ้างดีกว่าเพลงเดียวอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกถูกป่ะมันต้องมีกันหลายเพลงใช่ไหม เออ
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยอ้ายเล่นน้ำกันหน่อยไงฮิปโป
ฮิปโปตัวใหญ่ใส่ไข่ใส่นมตามทุกคนมาเป็นหมูเด้งกัน ฮิปโป
Hippo,
ฮิปโป
that is the big hippo. It's my in your crew that is hippo.
ตอนนี้ขอ replay มาหนึ่งครับ มาครับทุกคนมาเต้นด้วยกัน
Hippo, hippo, hippo ตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยอ้ายเล่นน้ำกันหน่อยไงฮิปโป
แม้แต่ผีในเกมยังหยุดอาการเต้นไม่ได้อะทุกคนคิดดูดิเทียเพลงมันดีขนาดไหนอะฮะเจอเพลงดีอย่างนี้ใครจะอดใจไหวไอ้อย่างดีแล้วเขาไปเต้นอะไรบนนั้นเขาไม่หนาวหรอวะแต่ว่าอันนี้ก็ตรงนะทุกคนเอ้ยเลี้ยวซ้ายดิเพราะมีอะไรผิดปกติใช่ไหมไปตี 3กันเช็คมือถือทุกรอบเลยนะหนูกลัวอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยนะฮะที่เปิดเพลงฮิปโปเมื่อกี้ยังกลัวอีกโอเคเข้าสู่ชั่วโมงที่3โผล่มาดิมึงโผล่มาแบบกูหันข้างแล้วกูเจออะได้ปะขอทีนึงเถอะกูอยากจะแสดงการตกใจลูกเพจให้เห็นจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ย ไอ้เชี่ยหนุมาน หนุมานของจริงทำไมเขาไม่โดดลงมาเนาะยี่ถ้าแม่งโดดลงมานี่มันฮานะแบบโดดแล้ววิ่งตามยังหลอนเลยนะเฮ้ยผมจะผ่านง่ายๆหรอจริงหรอเชี่ยเกมหลอกเด็กนี่หว่านี่แหละใจร้าวคนใหม่ใครหวังว่าให้ผมตกใจเนี่ยผมว่าคือคิดใหม่นะคนเราไม่มีใครเขาอยู่ที่เดิมหรอกเว้ยใช่ปะ นี่ ซ้ายไม่มีคุยยี่ปลอดภัยมีตัวเดียวโง่เลี้ยวซ้ายไปเลยว่ะอยากพี่ไม้เจอตัวนั้นจริงเลยให้กูเจอเถอะตอนเนี้ยเสกมาเลยเย้ เอาละครับตี 4แล้วครับผม โอ๊ย เฮ้ย ช้างป่า พี่เขาทำอะไรอ่ะอ๋อพี่คนนี้กำลังช่วยช้างป่าใช่ไหมขอบคุณสำหรับการเป็นคนดีครับพี่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ช้างใกล้สูญพันธุ์แล้วนะผมใช่ไหมเนี่ยเห็นปะเขากำลังบอกว่าไอ้ก้านกล้วยลุกขึ้นมาไอ้ก้านกล้วยนี่แหละครับคนดีที่โลกรอฝากด้วยนะครับพี่โอเคไหมผมเป็นคนดีเห็นปะนี่เขาตะโกนก้านกล้วยก้านกล้วยก้านกล้วยเห็นปะซอยจุอะไรคือเรามองคนในแง่ไม่ดีไงเห็นปะ เสียงเหี้ยอะไร อ๋อมีช้างตัวหนึ่งอ่ะแน่โหมีหลายคนเลย เอ้ากูโดนอะไรอ่ะไอ้ที่รถความตายสะดุดห่างช้างตายบอกให้ระวังช้างกูไม่ระวังยังไงก่อนเมื่อกี้กูก็ระวังอยู่เฮียเนี่ยโดนผีตอกคนอื่นตายไม่โง่ขนาดนี้นะพี่เราจะได้ไม่เหมือนคนอื่นไงแบบสร้างความแตกต่างไง ข้างหลังมีอะไร เสียงเฮียอะไรเสียงเฮียอะไรเสียงอะไร อ๋อมีรถตามมาโอ้ชิวๆ คือถ้าคิดว่าเร็วกว่าผมก็มาครับ เฮ้ยเฮียมันเร็วจริงนะเนี่ยเฮ้ยเร็วเกิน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  น่าคิดจะลองกับเขาอากินะอย่างนี้นะเหรอมาสิวะเดจาวูไอเซทีดีดีเฟสบีฟอร์ เฮ้ยน่าเกลียดเกินไอ้เหี้ยมึงทำมึงแซงกูได้มึงก็แซงไปดิ บีบหาแม่มึงอ่ะกูหลบกูหลบอ่ะกูหลบแล้วมึงไป ไอ้เหี้ยกูหลบแล้วไงมึงก็ไปสิ
ถนนเปลี่ยวเปล่าแสงไฟสลัวเงาดำปกคลุม
กูไม่กลัวหรอกกูมีเพลง ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยรถเนี่ยแม่งต่อกูไปนี่ถ้ารถกูทองได้รถกูทองมาแล้วนะผมสังเกตละมันต้องผ่านเหมือนผ่านภูเขาลูกแรกไปก่อนเลยทุกคนเราถึงจะเจออะไรผิดปกติแล้ว โอเคไปช้างถูกละโอเคมีคนเต้นข้างบนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเคเรารู้เรื่องเฮ้ยตัวมึงใหญ่ว่ามึงเป็นเปรตเหรออันนี้ผิดปกติละผมว่าไม่ต้องสืบละโอเคปลอดภัยซ้ายปกติโอเคเราอันนี้เราเลี้ยวซ้ายแล้วเพราะเราเจอผีละเลี้ยวไปเลยนะแต่ว่าตอน สังเกตละมันจะเริ่มมาหนักๆตอน3เนี่ยไปเลย ไปเลยครับระวังช้างป่านะทุกคน เลี้ยวซ้ายนะ เฮ้ยเหี้ย ห้ามทักใช่ไหมกูห้ามทักใช่ไหมเมื่อกี้เจอผีหัวขาดครับเมื่อกี้งูกลัวเหรอโอเคด้านขวาปลอดภัยไร้ไฟ let's go สวัสดีครับพี่ชายด้านซ้ายมีอะไรไหมโอเคไฟปิดถูกแล้วเดี๋ยวพี่ชายโดดขึ้นรถโดดมาเถอะนะอยากเจอเนี่ยโดดมาด้านข้างเลยนั่งตักก็ได้ถ้าเรื่องจริงผีเต็มแล้วใจเราทั้งหมด เราเก่งในเกมไง โอเคเช็คทุกอย่างบนรถตี 4นะตี 4นะโอเคโอเคจูยังอยู่โอเคทุกอย่างอยู่ไปตรงหลังคารถเปิดไฟได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไม่บอกโอ้โหต้องเปิดดิไม่เหงาเลยเปิดไป เฮ้ยมีคน สวัสดีครับน้องสาว
ผ่านถนนซ้ำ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 แต่วังเว ใจสั่นหวาดกลัวเหมือนมีอะไรติดตามเร่งความเร็วขับผ่านไปโดยไม่พัก
หันไปข้างหลังผมจะไปทักสาวที่ไหนเลยครับผมจะเป็นคนดีของแฟนไม่นอกลู่นอกทางไม่เผลอทักใครครับเฮียเดี๋ยวพี่ชายโดดขึ้นรถโดดมาเถอะนะอยากเจอเนี่ยโดดมาด้านข้างเลยนั่งตักก็ได้
แกไม่รอดแน่
<laughs> เหี้ยรถคว่ำเลย ไหนบอกจะให้นั่งตักไอ้เหี้ยมึงก็โผล่มาตกใจเกินคือถ้าเดินมาเปิดประตูรถเนี่ยว่าไปอย่างใช่ป่ะพี่เขาออกจะสวยแต่คอพี่เขายืดได้แบบนี้ก็ไม่เอา เอาช้างเฮ้ยสวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอเคน่ากลัวเหมือนกันการมีช้างป่าแต่ก็นั่นอย่างที่บอกครับป้ายเขาเตือนแล้วว่าระวังให้ดีเฮียมันประชันหน้ากูเอามาดิมาดิมาดิแล้วกูเลี้ยวหลบ ช้างช้างช้างกลางกล้วยช้างช้างช้างกลางกล้วยทำไม ปิดเสียงเกมไปเถอะพี่น่ากลัวเฮ้ยมีอะไรให้กลัววะเมื่อกี้พี่ยังไม่เห็นกลัวเลยเห็นปะแสดงเนียนกริบ อันนี้ผมสังเกตแล้วว่าเราจะไม่เจอผีเดิมๆนะผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวได้ความกลัวเดิมๆจะไม่มีนะครับแต่เจอผีใหม่ก็ต้องเตรียมตัวนะเหมือนเดิมไม่ทักใครทั้งนั้นขอหนักๆเลยวะแบบกูผ่านควันปุ๊บกูเจอภาพ เป้าเดี๋ยวครับ ไปด้วยกันไหมครับป้าไม่ไปใช่ไหมโอเคงั้นผมไปก่อนนะผมต้องทักนะทุกคนผมต้องทักนะเพราะว่าเขาก็เป็นคนปกตินะ
ไปในหูเห็นเงาดำดำลอยคลอนวนวิญญาณ ใจ เป็นดวงอะไรอาบแก้
ว้าว
ตัวจึง
ว้าว
จะจอง
ว้าว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ป้าเดี๋ยวเราอะไรนะป้า ยายสปีดยายผมไม่เล่นรุ่นย่าขนาดนั้นครับไม่เอาครับไม่เอายายยายยายยังมาโอ้ยยายยังมาอีกเหรอนี่ไอ้เหี้ยโอ้ยยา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 ยผมมีเมียแล้วยายยายก็มีผัวแล้วยายมียายยังก่อนยายยายยาย ยาย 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 ยายยายลงจากความเลยยายก็บอกแล้วไงว่ากูมีเมียแล้วแม่งเอ้ยโอ้มึงแม่งเหี่ยวเหี่ยวจนแบบเป็นหนังติ๊กแล้วยัดเยียดเกินไม่ได้โดดขึ้นรถเขาไปด้วยใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยยายแม่งโหดเกินไอ้เหี้ยยายมีอารมณ์6 โมงเช้า6 โมงเช้ามาเจอรถติดยิงอุดยิงงิดมันคิดไม่ออกไม่รู้จะบอกใคร น้องสาวไม่อยู่ตรงนี้แล้ววะ What's up man มะม่วงเฮ้ยเฮ้ยมะม่วงว่ะอันนั้นแน่หลอกควายเกินมะม่วงไอ้เหี้ยเฮ้ยผมจะผ่านไปโดยไม่เจอเลยเลยเหรอจริงไหมเนี่ยอยากเจอ ผมอยากขับรถด้วยความเสียวอะความเสียวความเสียวโฮโฮโฮ โฮไม่เป็นไรถ้าเราจบไปนี้เดี๋ยวเราต่อโอเคปะเกมช่วยใจร้าวทำไมมันช่วยผมจังเลยอะเดี๋ยวกูเล่นให้กูเจอผีทุกตัวเลยเฮ้ย It's been a long day without you my friend เฮ้ยเพลงเปลี่ยน เฮ้ยเพลงเปลี่ยน ไอ้เหี้ยเพลงมาดูแบบโคตรมีความสุขแบบกับแสงอรุณอะ
เท่าทาฟ้ายามเช้าฟื้นตื่น ปลุกใจให้ตื่น จากฝันอันเลือนลาง
เช้าวันใหม่ สดใสเมื่อมีเธอเช้าวันใหม่ สดใสพอไม่เจอ โอ้ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นมาผ่านช่องแคบระหว่างทางฉันไม่เคยรู้เลยว่าฉันเสียเวลาและคิดถึงแสงอาทิตย์ขนาดไหนสิ่งหนึ่งที่เตือนฉันในตลอดถ้าเราเจออะไรแปลกๆให้เลี้ยวซ้ายไปทางศาลาม้าลาย easy จัดมาวันนี้เราเอาผีทุกฉากจบเอาผีทุกตัววันนี้ถ้ากูไม่เจอผีทุกตัวกูไม่พอใจทางข้างหน้าอาจจะมีแสงอาทิตย์แต่ตัวฉันคิดถึงแสงจันทร์ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เรากลับรถมาแล้วนะครับผมฮะลองขับกลับนะครับจริงปะเริ่มใหม่อย่างนี้หรอเกมมันก็น่าจะวนกลับมาให้เหมือนเดิมหรือเปล่า ได้หรอใส่เวทย้อนกลับ
เงียบเหงา แสงไฟสลัวเงาดำตะคุ่มคุมใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝง
ว้า ไอ้สัสขับรถเหี้ยอย่างนี้ พระคุงส่งไปต่างโลกไอ้เหี้ยอยู่ดีก็โผล่มาจุกรู มีไหมครับ เฮ้ยมี พี่ชายพี่ชายเป็นไรอ่ะพี่ชายเป็นไรครับ ฟังเพลงไหมพี่
ใจ เต้นรัวเหงื่อไหล
ผมเข้าใจพี่ชีวิตคนเราอ่ะมันเหนื่อยมันท้อ เราเป็นหัวหน้าครอบครัวมันมีความเครียดเว้ยคอยสู้ๆพี่ ขับผ่านทำนองซ้ำสองและมุ่งต่อไปที่สายอาทิตย์ดวงอาทิตย์จะบอก พี่เสมอ ถึงแสงสว่างที่พี่ควรไปครับอนาคตยังมีผู้ดีเสมอพี่ ไปคือมึงก็โผล่กูมาแค่นั้นหรอกูมันนึกว่ามันจะแบบเฮ้ยมึงถาผีแยงกูวิ่งไล่อย่างงี้หรอโอเคระวังช้างป่านะครับผมเมื่อกี้เราเจอผีแมนยูแล้วต่อไปเราอาจจะเจอผีลิเวอร์พูลก็ได้นะครับผม ซาซาเกโยซาซาเกโย คืองี้ครับพี่แจ็คผมเนี่ยได้เผลอตีพ่อตีแม่ครับร่างกายผมก็เลยขยายร่างและผมก็เลยต้องมายืนอยู่นี้ โอเคครับพี่เจอนะครับขอให้พี่เจอคนที่ตัวสูงกว่าพี่นะครับมันจะไม่ตามกูมาใช่ไหม เฮ้ยนี่ไง พี่ชายครับมีคนอยู่ตรงนู้นเลยพี่ตัวเหมือนพี่เลยตัวมันเริ่มเหมือนกันเลยเขาน่าจะเหงาอยู่พี่ไปเป็นเพื่อนกันนะพี่พี่ลองไปคบกับเขาดูโอเคไหมโอ้โหเฮียตัวแดงเลยโอ้นี่เป็นไททันบาร์บลูเลยอะพี่ตัวใหญ่จัดผมว่ามันมีแนวทฤษฎีสมทบคิดนะเว้ยทุกคนถ้าสมมติว่าประเทศไทยเนี่ยกำลัง โอเคนับเจอกันพี่เจอกันพี่ เฮียตกใจหมดผมจะบอกว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยกำลังแบบว่าสู้สงครามนะครับทุกคนแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะสู้ยังไงดีนะครับเราก็ให้เด็กคนหนึ่งไปตีพ่อตีแม่แล้วตัวมันก็จะใหญ่อย่างนี้แหละ ใช่เห็นไหม ให้เด็กตีพ่อตีแม่เสียสละนิดนึงนะครับแล้วเด็กก็จะเป็นไททันจู่โจมคอยปกป้องบ้านเมืองโอ้โหผมนึกว่าผีเปรตจะวิ่งตามผม
1 hour later.
โย สวัสดีครับพี่สาวไม่เจอหลายนานหลายชั่วโมงเลยพี่มานะครับผมดีกว่านะครับผมดีกว่าพี่มา เฮ้ยได้ผมไม่สนพี่ได้ผมได้เอาเลยอ๋อคืออยากให้ผมขับไปก่อนแล้ววิ่งตามโอเคโอเคไม่ว่า บ้านพี่อยู่แถวไหนอะสนใจไปกับผมไหม อ่ะไม่คุยด้วยโอ้ยเฮียยิงเกินไม่แล้วคือพี่จะคุยกับผมตอนไหนคือพี่ขึ้นมาคือต้องคุยนะเอาฟังเพลงก็ได้อ้าวเพลงดับ ครับผม หุยสวยอยู่นะสวยอยู่นะแก ไม่ใช่ผีละอันนี้คิดว่าผมเป็นแก๊ปทุกคนผมก็มารับ พี่มองทางไม่เห็นหรอครับพี่นั่งเฉยๆก็ได้นะผมค่อนข้างเซียนแถวนี้อยู่คือผมขับแถวนี้มานานมากแล้วพี่หลายชั่วโมงละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปิดไฟให้ก็ได้โอเคโอเคปิดไฟ โอเคไปลงไปนั่งนะกลับไปนั่งนะกลับไปนั่งนะ นี่ไงเห็นไหมแค่อยากให้ปิดไฟก็บอกตรงๆไอ้นี่กูเปิดอันนี้กูปิดอันนี้กูเปิดอันนี้กูปิด ไม่ได้พี่แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้จริงคือถ้ามีตำรวจมาเห็นนะพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงพี่ผมมีแฟนแล้วพี่ครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาคือรู้ว่าคอพี่มันแบบลึกแต่ไม่ อย่าลงไปนั่งลงไปนั่งอยู่นี่นะคือผมมองไม่เห็นทางกลับไปเราจะทางแยกแล้วโอเค ไม่ได้นะคือต้องรักตัวสงวนตัวบ้างไม่ถูกไม่ถูกเพิ่งเจอกันวันแรกจะทำอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีโอเคนะบ๊ายบาย อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอซอยจู้แล้ว อุ้ยเหี้ยโอ้โหแม่งตามจริงจังโอ้ยเหี้ยแม่งต่อกูอีกครับ โอ้ย โอ้โอ้ยท้องแล้วจ้าท้องแล้วท้องแล้วท้องแล้ว แปลกๆกูเล่น VR หรือเปล่าตอนเนี้ยเราขาดเจอผีสองแบบก็คือบทเพลงเปลี่ยนกับผีช้างที่ผีช้างเราเจอแล้วเราแค่ไม่ผ่านนี่จริงๆเราก็เหลือแค่เดียวแล้วปะใช่ปะผีเกาะบนศาลามีด้วยเหรอเหลือแค่เพลงแล้วทุกคนไม่มีอย่างอื่นละเหลือแค่เพลงกับผีบนศาลาเหรอไม่ผีบนศาลาคือผีที่ยืนอยู่บนศาลาหรือว่าผีที่ห้อยหัวถ้าห้อยหัวคือเราเจอแล้วนะอ๋อยืนแอคท่าอยู่บนศาลายังไม่เห็นเลยว่ะเที่ยไหนวะ มาแล้วมาแล้ว นายจาปาอปัจจยาหาเฮ อปัจจเยอปัจจเยเฮฮาโอเคเหลืออันเดียวเหลือสไปเดอร์แมนมันคืออันไหนวะไอ้เหี้ยกูจะเจอไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ย เชี่ยเจอจริง เย้ ในที่สุดทุกคนเราก็เจอผีครบทุกตัวแล้ว จบแล้วโย เชี่ยเป็นไงและใจเราเก็บผีครบทุกฉากครับผม กูก็ว่างดีเนาะนะกูก็ว่างดีนะกับการเก็บให้แม่งครบหมดเนี่ยพูดตรงๆนะเราต้องวิจารณ์เราต้องรีวิวในฐานะเกมไทยนะครับผมเพื่อเป็นการต่อยอดกันต่อทุกคนคิดว่าให้คะแนนเท่าไหร่10เต็ม10สำหรับผมนะผมพูดแบบไม่อวย9เต็ม10ผมรู้สึกว่าบรรยากาศอลเวงดีเพลงดีมีการเล่นผีไทยค่อนข้างดีลูกเล่นก็เยอะเป็นคนไทยอีกถ้าจะขาดเนี่ยผมจะขาดเรื่องของความที่ว่าระบบ AI อาจจะยังไม่ดีในการที่จะวนผีมาเจอเหมือนแบบเจอตัวที่ไม่ซ้ำกับ2ก็คือมันน่าจะมีตัวไหนที่มันหลอนเหมือนไอ้ผีงูที่มานั่งข้างเราอะเข้าใจ feel ป่ะผีตัวอื่นแม่งมานั่งตักเราหรือแบบแม่งอยู่ตรงหำเราเนี่ยหรือแบบมาเกาะคอเราเนี่ยโอ้โหกูบอกเลยนะมึงหรือกระโดดแบบกระแทกรถเราอะอันนั้นแม่งสุดเลยนะแต่ผมว่าถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีนะถ้าพูดถึงในความแบบเป็นเกมไทยที่แบบทำขนาดนี้นะผมว่าอันนี้ถือว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับพวก Exit 8 นู่นนี่หรือเกมรถไฟผมว่ามันไม่ได้แพ้เลยนะแต่เกมฝรั่งเขาจะมีความที่แบบกล้าใส่มาเยอะกว่านี้แบบกล้าหลอกเราเยอะกว่านี้หน่อยอันนี้ยังเหมือนยังไม่ค่อยกล้าหลอกเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย ไม่ ฉันไม่ต้องการแสงสว่าง ฉันต้องการการกลับรถ ว้า มึงยังตามกูมาอีกเหรอ?